แต่ละวันแต่ละ คืน ก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะ บางทีเราทำอะไรยังไม่แล้วเสร็จ แต่ว่ารู้สึกว่าวันเวลามัน ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถ้าเรารู้สึกนี้ได้แสดงว่า วันเวลามีคุณค่า นั่นแหละเราได้ทำสิ่งที่มัน เป็นประโยชน์ ให้แก่ตัวเองแล้วก็บุคคลอื่น ในแต่ละวันแต่ละคืนที่มัน ผ่านมาเราก็จะเห็นสิ่งต่างๆที่ศึกษาเรียนรู้ชีวิต ของตัวเอง ใน ภัทเทรัตสูตรเราได้ยินกันบ่อยๆว่าผู้ที่มีชีวิตอยู่แค่ราตรีเดียวก็เป็นผู้เจริญ ก็คือผู้ที่เห็นความเกิดดับของรูปนาม หรือว่าการไม่ตามคิดถึงอดีตที่มันผ่านไปแล้ว อนาคตที่มันยังมาไม่ถึง สิ่งเป็นอดีต มันก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคต ก็ยังไม่มา พระสูตรนี้ถ้าเรา ตรึกดูดีๆก็จะเข้าใจว่ามันเป็น สิ่งที่ทำให้เรานั้นได้ ตระหนักรู้ได้เข้าใจชีวิตเราในปัจจุบัน ในคำว่าปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยเรา ได้ยินกันบ่อย แต่ว่าคนที่จะเข้าถึงนะน้อยนะ เพราะว่าส่วนมากเราหลงจม ไปตามอดีตบ้างไปตามอนาคตบ้าง ในคำว่าอดีตคำว่าอนาคตเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า เมื่อวานหรือวันพรุ่งนี้นะ อันนั้นมันไกลเกินไป ที่จริงอดีตกับอนาคตเนี่ยมันแค่เสี้ยว วินาที แค่หนึ่งขณะจิต ในเวลาที่ตาเราเห็นรูป กว่าที่มันจะเดินผ่านมากระทบสายตาเรา มันก็ผ่านไปแล้วบางที อย่างเช่นแสงเนี่ยกว่าจะมากระทบตาเรามันก็ผ่านไปตั้ง8 นาทีละ เราจึงเห็นว่าเราไม่เคยได้อยู่ในปัจจุบัน เราเห็นอดีตของสิ่งเหล่านั้น นะหูกระทบกับเสียงเหมือนกัน ถ้าเราขาดสติมันก็จะเอามาปรุงแต่งต่อ เป็นความสุขเป็นความทุกข์ ถ้าเรื่องที่ดีเราก็ ยิ้มกระหย่องดีใจ คำควรหวนถึง เสียงคำพูดเหล่านั้น เอามาเป็นเครื่องหลอกลวงตัวเอง ให้ดีใจ แต่ถ้าเป็น สิ่งที่มันตรงกันข้าม สิ่งที่มันไม่ดีเป็น อนิถารมณ์ อารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาน่ายินดี เราก็เอามาควรคะนึงคิด ให้มันเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา นั่นก็แสดงว่าเรา อยู่อย่างไม่เจริญ เราขาดทุน กลิ่นรสสัมผัส ก็คล้ายๆกัน ธรรมารมณ์ก็เหมือนกัน มันอยู่แค่ขณะจิตขณะจิตนี้ เราจึงเห็นได้ว่าการฝึกที่ยังอยู่อย่างเจริญ หรืออย่างประเสริฐนี่จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก บุคคลเข้าใจได้ยาก เพราะว่าโดยมากเราก็จะถูกแต่อดีตบ้าง อนาคตบ้าง ที่มันขโมย เวลาชีวิตของเราไป มันจึงทำให้วันคืนของเรานี่ รู้สึกว่ามันผ่านไปอย่างรวดเร็ว หรือว่าเนิ่นช้า ถ้าเราไม่ชอบในอารมณ์นั้น เราก็จะรู้สึกว่ามันทุกข์เหลือเกิน มันผ่านไปอย่างเนิ่นช้า มันอยู่อย่างทรมาน นะโดยเฉพาะถ้าอยู่กับความเจ็บปวด อยู่กับเวทนาอย่างนี้ เราจะเห็นว่าโอ้ยกว่าจะผ่านไปแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมง ช่างทรมานเหลือเกิน นะหรือว่าถ้ามีความสุขขึ้นมาอย่างนี้ เราก็จะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็ว เราทำการทำงานโน่นนี่นั่นอย่างนี้ บางทีเราก็เพลินไปกับงาน เราจึงรู้สึกว่า เอ้า ทำไมมันผ่านไปเร็วจังเลย อันนี้คือ เงื่อนไข ของไทม์ของเวลาแล้วก็สถานที่ ที่ ใจเรานั้นมันไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน มันไม่ได้อยู่อย่างผู้ที่ประเสริฐ ดังนั้นเพราะว่าใจเรามันยังไม่เห็นความเกิดดับ ของรูปนาม ของตัวความคิด ตัวสัญญาสังขาร ปรุงแต่ง ที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้า จิตมันได้ฝึกบ่อยๆ มีสติบ่อยๆ มันก็จะเห็นความเป็นกลาง มากขึ้น ไม่เข้าไปยินดียินร้ายกับอารมณ์เหล่านั้น ที่มันผ่านเข้ามากระทบ ไม่ว่าจะเป็นสุขเวทนา หรือว่าทุกขเวทนาก็ตาม ถ้าใจเรามันยังไม่เห็นความเกิดดับ มันก็เข้าไปให้ค่า มันจึงมีเวลาช้า จึงมีเวลาเร็ว แต่ถ้าเราจะพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไร มันไม่มีก้อน ไม่มีอัตตาตัวตนที่ไหน ที่เราจะไปแบกยึดไว้ นะคำพูดที่มันเข้ามากระทบหู มันก็จบไปแล้วตอนนั้น มันทุกข์อยู่แค่แป๊บเดียว แต่ว่าใจเราที่มันขาด สติสัมปชัญญะ มันไม่เห็นความเกิดดับต่างหาก ที่มันเข้าไปหมายมั่น ว่านั่นเป็นเรา นั่นเป็นของเรา นั่นเป็นเราทุกข์ คนนั้นว่าให้เรา คนนี้ชื่นชมเราขึ้นมา อันนี้แหละมันจึงกลายเป็นว่า เป็นเครื่องจองจำ เป็นเครื่องความไม่เข้าใจ ของ คนโดยส่วนมากนะ ในการที่เราฝึก ใจของเราให้มัน รู้ปัจจุบัน มันจึงเป็นวิธีการที่ มันเข้าถึงทางมรรคแปดได้ง่ายที่สุด มันจะเข้าเห็นความเป็นกลางของอารมณ์ ไม่เข้าไปตัดสิน ไม่เข้าไปตีความ ใส่สีตีไข่ อารมณ์นั้นๆ เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งเป็นอดีตก็ผ่านมาแล้ว มันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ สิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง มันก็ยังไม่ใช่ความแน่นอน ที่เราคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น หมายมั่นอย่างนั้น เราไม่เอาตัวเองเข้าไปเป็นเจ้าของของอดีต ของอนาคตนั้น ก็รู้ในปัจจุบันยอมรับความ เป็น ทุกข์ ความเปลี่ยนแปลง ความเกิดดับ ที่มันเกิดขึ้น พระมหากัจจายนะท่านทรงอธิบายอรรถาธิบาย ในเรื่องของภัทเทกรัตตสูตรนี้ไว้ได้น่าฟังมาก แต่พระพุทธเจ้านั้นทรงรับรอง และอนุโมทนากับภาษิตคาถา ขององค์ท่าน ท่านก็พูดถึงเรื่องของ การที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ที่มันกระทบเกิดดับในปัจจุบัน ที่มันผ่านไปแล้วในอดีตวินาทีที่แล้ว นะที่มันยังมาไม่ถึงในอนาคตวินาทีถัดไปนี่แหละ เราไม่ได้มองไกลบางทีว่าผู้ที่มีความเป็นอยู่ เพียงแค่ราตรีเดียวก็เป็นผู้เจริญเนี่ย นั้นเขาอยู่กันยังไง เขาก็อยู่กันด้วยความเห็นความเกิดดับนี่แหละ ใจมันไม่เข้าไปยึดมั่นว่านั่นเป็นเรา นั่นเป็นของเราขึ้นมา แต่ว่ารู้พร้อมอยู่เฉพาะหน้า ธรรมที่มันเกิดพร้อมเฉพาะหน้า ควรสั่งสมควรเพิ่มพูน อาการเช่นนั้นไว้ ไม่ยอมให้จิตหลงจมไปตามสังขาร ไปตามความนึกคิดปรุงแต่งขึ้นมา เพราะอะไร เพราะว่าขันธ์ห้าก็ทำงานของเขาโดยปกติ ทำงานเป็นปกติของเขา เกิดดับเปลี่ยนแปลงไป ไปตามกระแสปัจจัยการ ไปตามกระแสของความ มีความเป็นอยู่ตามเหตุตามปัจจัยของเขา หน้าที่เราคือเข้าไป รู้เหตุเข้าไปละเหตุ ของสิ่งเหล่านั้น มันมีเราเพราะว่าเราไปให้ค่ามัน ถ้าเราไม่ให้ค่ามันมันก็ไม่มีเรานะ ในการคลายความยึดมั่นถือมั่น ในอุปทานขันธ์นี่จึงเป็นสิ่งที่ เราควรเข้าถึง เราไม่สามารถที่จะไปละความทุกข์ไปละความคิด ไปละความปรุงแต่งได้ นะ แต่ว่าเราได้แค่รู้แค่นั้นเอง ทำได้แค่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น ยอมรับในกระบวนการของธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ ในความเกิดดับเปลี่ยนแปลงในความไม่จีรังยั่งยืน ของทุกสัพพสภาวะ นะบรรดาทุกสัพพสภาวะที่มันแสดงตัวให้เราเห็น มันก็เป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นไหลหมุนเวียนไปอย่างนั้น เกิดดับเปลี่ยนแปลงของมันไป นั้นการ วางใจการระลึกรู้ ในปัจจุบันขณะ แก่เธอนั้น เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ตัณหาแล้วก็ทิฏฐิเขาทำงาน นะ ไม่ให้ตัณหาความอยากได้ใคร่ดีความมีความเป็น ไม่ให้ทิฏฐินะ การผลักไสไล่ส่งการไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็นขึ้นมา หรือภาวะความมีความเป็นขึ้นมา ไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเขาทำงานได้ ถ้าเรารู้ได้ต่อ เนื่องรู้ได้เนืองๆนะสังเกตเห็นอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆเข้า ในความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นมันก็จะเบาคลายลงไป จากแต่ก่อนเราเคยเป็นทุกข์อัตตาเต็มที่ เราเคยทุกข์ 100% อย่างนี้ แต่ถ้าเราเมื่อเห็นเริ่มเห็นความเกิดดับขึ้นมา ใจมันเริ่มวางมันไม่ให้ค่า มันไม่ไปให้ค่ากับสัญญาสังขารกับเวทนา กับวิญญาณเหล่านั้น กับรูปกับนามเหล่านั้น เมื่อมันไม่ไปให้ค่ามันจึงไม่มีค่า แม้ว่าจะมีอยู่แต่ว่ามีอยู่อย่างไม่มี นี่คือความหมายของอนัตตา มันมีอยู่อย่างนั้น แต่มันไม่มีใครเข้าไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมัน แม้กระทั่งตัวเราที่หลงเข้าไปยึดแค่นั้นเอง เราก็หลงยึดเข้าไปยึดชั่วคราวนะสังเกตใจเราเอง เราต้องรู้จักที่จะรักษาใจตัวเอง ในขณะเดียวกันเมื่อเราดำเนินอย่างนี้อยู่ นะเราก็ต้องมีกรรมฐานเป็นเครื่องรักษาใจเรา อารักขกรรมฐาน ถ้าเราเกิดความรู้สึกท้อแท้เหนื่อยหน่ายอย่างนี้ ก็ให้เราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พุทธานุสติ นะ คุณของพระพุทธเจ้า ในการทำให้จิตใจมันแช่มชื่นขึ้นมา บางทีเราถูกความ ราคะนะถูกความกำหนัดยินดีเข้าครอบงำอย่างนี้ ก็ให้เราก็เจริญ อสุภกรรมฐาน หรือว่าฝึกเจริญกายคตาสติ ในการมีสติระลึกรู้ไปทั่วสารพางกาย บางทีจิตใจของเรามันขุ่นมัว โกรธเคืองขุ่นแค้น อาฆาตมาตร้าย ก็ให้เรานั้นพึงตั้งเมตตาจิต ไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เสมอเหมือน ทุกคนนั้นรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน เราต่างก็เป็นเพื่อนร่วม โลก ร่วมสังสารวัฏวัฏสงสารเหมือนกัน นั้นจึงไม่มีใครที่จะน่ารักหรือว่าน่าเกลียดเลย เราก็เพึงตั้งเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับ ทุกสรรพชีวิต ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันทางด้านกาย ด้านวาจา แล้วก็ด้านจิตใจ ไม่เบียดเบียนกัน พึงตั้งเมตตาจิตบ่อยๆ เป็นอารักขกรรมฐาน กรรมฐานที่มันจะรักษาใจเรา และสุดท้ายก็คือเมื่อใจของเรานั้นมันเกิดความ ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม เกิดความทะยานอยาก เกิดความ มากๆ เกิดความ ทำโน่นทำนี่ทำนั่น ไม่รู้จักจบจากสิ้นอย่างนี้ เราก็พึงระลึกถึงความตาย เป็นมรณานุสติ นะว่าทุกชีวิตนั้นต่างก็ต้องมีความตายเป็นเบื้องหน้า มีความตายเป็นที่สุด ถ้าเราระลึกถึงอย่างนี้ได้จะทำให้ใจของเรานั้นมันไม่ โลดโผน มันไม่ พุ่งทะยานมากมายนัก มันกลับมารักษาใจตนเองให้รู้จักสงบระงับ รู้จักเพียงพอต่อภายใน นี่เลยว่าถ้าเรารู้จักที่จะรักษาใจตนเองไม่ให้ทุกข์ รู้จักเห็นปัจจุบันขณะ เห็นความเกิดดับของรูปนาม เราก็จะอยู่ได้อย่างเป็นปกติสุข ถ้าเราอยู่อย่างนี้ได้ เราจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะ จะอยู่บ้านอยู่ป่า อยู่ที่ทำงานอะไรก็ตาม ถ้าเราอยู่อย่างนี้ได้ การมีชีวิตของเราอยู่แค่ วันหนึ่งนั้น หรือว่าคืนหนึ่งนั้น ก็จะเป็นผู้เจริญได้ นะขอให้พวกเรานั้นได้ไปศึกษา ค่อยๆทำความศึกษา ทำความรู้จัก รู้จักแก้ไข รู้จัก ปรับปรุง รู้จักที่จะรักษาใจของเรา ไม่ให้มันจมหลงไปกับความทุกข์ต่างๆ ก็ฝากพวกเราเอาไว้ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัตรกัน